สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ นี่คือม้าลำพองรุ่นพิมพ์นิยมที่ทุกคนใฝ่หา นี่คือ Ferrari สองเก้าหก Speciale รถยนต์รุ่นพิเศษที่รับการปรับปรุงต่อยอดมาจากรุ่น สองเก้าหก จี ที บี รถรุ่นนี้ได้รับการต่อยอดพันธุกรรม lightweight มาจากรุ่นพี่ ตั้งแต่ สามหกศูนย์ Challenge Stradale ตามด้วย สี่สามศูนย์ Scuderia สี่ห้าแปด Speciale และ สี่แปดแปด Pista ย้อนกลับไปตอนที่ สองเก้าหก จี ที บี เปิดตัวนะครับ ตอนนั้นหลายคนก็นึกว่ารุ่น lightweight เนี่ยคือออกมาแล้วนะครับนั่นคือแพ็กเกจ Assetto Fiorano นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ นี่คือรุ่น lightweight ของจริงครับ สองเก้าหก Speciale คันนี้นี่เองครับขุมพลังของรถรุ่นนี้ยังคงเดิมนะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์ระบบไฮบริด สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก เทอร์โบคู่ แปดร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงขึ้นจาก สองเก้าหก จี ที บี เดิมอีก ห้าสิบ แรงม้าเลยครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับจริงๆก็คือระบบ Aerodynamic ครับ ที่แบบโอ้โห จัดเต็มมากๆ สามารถเพิ่มแรงกดหรือ Downforce นะจากรุ่นเดิม สองเก้าหก จี ที บี ครับ เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โดยมีชิ้นส่วน Aerodynamic ใหม่ๆนะครับ เช่น ช่องระบายอากาศบนฝากระโปรงหน้า และการปรับปรุงใต้ท้องรถทำให้มีแรงกดรวม สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม ที่ความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยแทบไม่มีผลกระทบต่อแรงต้านอากาศเลย เนื่องจากรถคันนี้เป็นแบบ lightweight นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีการลดน้ำหนักอย่างพิถีพิถันมากๆ เช่นบล็อกเครื่องยนต์ หัวลูกสูบ และใช้สลักเกลียวไทเทเนียม รวมถึงฉนวนกันความร้อนของเทอร์โบ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้โดยรวมแล้วสามารถลดน้ำหนักไปได้ถึง หกสิบสองจุดห้า กิโลกรัม เมื่อเทียบกับรุ่น สองเก้าหก จี ที บี อัตราเร่งสุดจี๊ดครับ ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สองจุดแปด วินาที และความเร็วสูงสุดมากกว่า สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำเวลาต่อรอบในสนามฟิโอโนได้ใน หนึ่งนาที สิบเก้า วินาที ซึ่งเร็วกว่า สองเก้าหก จี ที บี ที่ทำได้ หนึ่งนาที ยี่สิบเอ็ด วินาทีครับ การดีไซน์ครับที่มีการออกแบบที่เน้นความดุดันและมีประสิทธิภาพนะครับ มีช่องระบายอากาศบนฝากระโปรงนะครับ เป็นขีด สาม ขีด สองข้างนะครับ โดดเด่นที่สุดก็คือการแยกส่วนของสปอยเลอร์ท้ายนะครับที่มีทั้งซ้ายและขวาและตรงกลางนะครับที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับรถรุ่นนี้ครับออกมาพร้อมกันสองรุ่นเลยนะครับ นอกจากรุ่นคูเป้แล้วนะครับยังมีรุ่นเปิดประทุนนะครับนั่นคือรุ่น สองเก้าหก Speciale A ครับโดยทั้งสองรุ่นครับจะมีขุมพลังเท่ากันเลยครับทาง Ferrari เน้นย้ำว่าเจ้าคันนี้ครับถูกสร้างมาเพื่อมอบความเร้าใจในการขับขี่ในระดับสูงสุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งในสนามแข่งหรือการขับขี่ในชีวิตประจำวันเลยครับสำหรับจำนวนการผลิตของรถรุ่นนี้ครับทางบริษัทยังไม่เปิดเผยนะครับแต่มีรายงานข่าวมาว่าเจ้า สองเก้าหก Speciale ทั้งหมดนี้ถูกขายไปหมดเรียบร้อยแล้วครับ